6 โมงแล้วยังไม่ได้ลงเลยนะคะ เสือก็คงจะเหนื่อยก็เลยไปทำธุระแล้วก็คงจะนอนพักผ่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงนะคะ ตอนบ่ายไม่ได้ลงนา ลงตอน 5 โมงเช้านะคะ เกือบเป็น 9 โมงเมื่อวานนี้เนาะหิวข้าวเช้าก็ถึงได้ขึ้นมาจากนานะคะ แต่วันนี้มาอีกแล้วนะคะ มาแต่เช้าอีกแล้วเนาะเดี๋ยวก็คงจะลงไปถอนหญ้านาเหมือนเดิม ขอบคุณเช่นกันจ้า ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเติมไลค์ให้กำลังใจเนาะ เสือก็กำลังไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเราก็จะแต่งตัวแล้วก็จะไปกัน เราก็จะไปแล้ว เตรียมตัวไป นะคะ หญ้าที่แม่ถินถอนนะคะ ตอนนี้นะคะ มันก็แบบนี้แหละ สวยงามนะคะ เราก็จะไปดูกัน ฝั่งโน้นก็ขึ้นแล้วนะคะ ข้าวนะคะ แต่น้ำมันเยอะมันก็เลยเป็นสีแบบนั้นนะ นี่นะคะที่เราทำกันเมื่อวานนี้ น้องหมาก็มาอีกแล้ว
ด้านนอกครับไม่เจริญ
นี่จะเป็นของพ่อฟื้นนะคะ เห็นแต่รอยน้องๆเนาะ
ครับอันนี้ก็บัวถินนะครับพิมพ์ใจนะครับ
ของน้องๆฝากรอยจารึกเอาไว้แล้วเนาะ
แต่เช้านะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ นี่จะเป็นของพ่อฟื้นนะคะ ที่เทพื้นเมื่อวานนะครับ
นี่ก็คุณ
จะติดกับของลุงจิมมี่เนาะ
บัวเช้า
ติดกับของลุงจิมมี่เลยนะคะ
ลำด้วยนะ คะ พ่ออยากเห็น
ขอบคุณค่ะ
พ่อ
นี่นะคะ
หลวงพ่อก็ลำอยู่บ่อยๆแต่ก่อนนะครับก็ ไปไม่ตั้งแต่มาอยู่โคกน้องนานะครับตั้งแต่มาส่งองค์ปู่นะครับ
นี่ก็มาเห็นพ่อฟื้นนะคะไลฟ์สดอยู่ ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ
มาส่งองค์ปู่เมื่อวันที่8 มิถุนายน
มาถึง ที่นี่ก็จะเป็นของแอนแฟมิลี่นะคะ นี่ก็เป็นของแอนแฟมิลี่ก็ฝนนะคะ ฝากรอยเอาไว้เยอะอยู่เนาะนี่ค่ะรอยฝนนะคะ เพราะว่าฝนตกนะ คุณลุงมาเมื่อวานก็มาเกลี่ยให้เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็ยังมีรอยฝนตกอยู่เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ ให้กำลังใจนะคะเนาะ ไม่ว่าจะมาตรงนี้บ่ค่ะวันนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ ยากเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางโน้นนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษค่ะ คุณวิไล คุณ วิลาวันนะคะ สีเดือนเนาะ สู้ๆค่ะแม่ บุญถิน ขอบคุณนะคะ คุณวิลาวันนะคะ สีเดือนนะคะ กดให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนเช้าๆนะคะมัน ยังไม่มีใครมานะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอ เสือนะคะนี่ เราก็จะมา นั่งไลฟ์รอเสือยังไม่มานะคะ เสือไป ค่ะ เขาก็คงจะไปแต่งตัว แม่ถิ่นก็มันไม่ยุ่งยากนะคะ แต่งตัวแบบไหนก็ลงนะคะ นี่นะคะ แถวขอบขอบก็ว่าจะ เอาออกเหมือนกันนะคะนี่ ขอบนี่ก็รกนะคะ แต่ข้าวก็งามอยู่ ตรงนี้ที่เราถอนไปนะคะ เมื่อวาน มองไปแล้วก็เห็น มันก็โล่งนะคะ มันก็สะอาดหูสะอาดตาเดี๋ยว แถวๆนี้ก็คงจะเป็นแอนแฟมิลี่นะคะ จะมาตัดเนาะ แต่ตอนนี้กิ่งไม้ก็เยอะยังไม่มีใครเอาไป เก็บออกนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้เนาะ เราก็มาถึงที่นาแล้วนะคะ แต่ก็ ยังรอเพื่อนๆนะคะ แต่งตัวยังไม่แล้วเสร็จนะคะเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ แม่ถิ่นก็ทำอะไรไม่เป็น งานที่ปูนที่อะไรก็ไม่ค่อยถนัดนะคะก็ ถอนหญ้าก็คืองานที่พอทำได้นะคะ ถนัดอยู่เนาะ เราก็ต้องมาช่วยกันแต่เช้า
เป็นข้าวนะครับข้าว
มาเด้อมาเด้อถึงนาแล้วนะคะ ถึงนาแล้วนะคะ
ได้เดือนกว่าแล้วครับ ในช่วงนี้นะครับ